กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ AiMawin เนาวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานเว็บ Fz Shop ของร้านของเรา ก่อนอื่นสำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้งานเว็บของเรามาก่อน แล้วก็ไม่เคยมีประสบการณ์ใช้งานเว็บ กดที่ตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยสีเขียวๆกด ได้เลยนะครับพอกดสมัครสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราใส่ผู้ชื่อผู้ใช้งานเนาะสมมติผมชื่อมาวินนะครับมาวิน อ่า ซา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 คอมคอมนะครับแล้วก็ใส่อีเมลของลูกค้าได้เลยนะครับสมมติอีเมลผมอันนี้ละกันเนาะ ผมก็ใส่อีเมลของลูกค้าถ้าของลูกค้าจริงๆเลยนะผมแนะนำให้ใส่อีเมลลูกค้าจริงๆเนาะผมเวลากดลืมรหัสผ่านอะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานได้รหัสผ่านนะครับเราสามารถใส่รหัสผ่านได้ตามใจตัวเองเลยนะครับ ผ่านเนี่ยเราใส่รหัสผ่านได้ตามที่ตัวเองจำได้นะครับแนะนำให้ใส่ของจริงเนาะเหมือนที่เวลาเราล็อกอิน Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่ เสร็จแล้วปุ๊บกดสมัครสมาชิกได้เลยครับ เรียบร้อยครับพอเสร็จแล้วปุ๊บให้เรามาใส่ตะกี้นี้นะครับผมนะให้เราเอามาใส่ตรงข้อมูลตรงชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเราใส่รหัสผ่านเป็นที่เรียบร้อยเรากดเข้าสู่ระบบได้เลยครับ เรียบร้อยครับนี่เป็นการสมัครสมาชิกเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปนะครับเราจะมาสอนวิธีการใช้งานเว็บกันเลยดีกว่า ตรงข้างบนเนี่ยตรงเห็นรูปจะมีตัวอักษรข้างๆตัวเงินอันนี้จะเป็น ตรงนี้ครับตรงข้างๆสกุลเงินจะบอกจำนวนเงินนี้จะมีโปรไฟล์นะครับผู้ใช้ประวัติการเติมเงินต่างๆนานานะครับที่เราสามารถเลือกที่อยากจะเช็คได้แล้วก็จะเห็นตรงขีดสามขีดข้างบนซ้ายนะครับก็จะมีหน้าแรกสินค้าทั้งหมดเติมเงิน นะครับแล้วก็พวกประวัติการซื้อการตั้งค่าผู้ใช้ต่างๆนานาทั้งหมดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะมาสอนที่การเติมเงินกันก่อนดีกว่าครับกดไปที่เติมเงินครับโดยเติมเงินเนี่ยเราสามารถเติมเงินได้ทั้งหมดสองวิธีด้วยกันหนึ่งก็คือ True Money Wallet นะครับเป็นแบบอั่งเปาสองก็คือธนาคารโอนเงินด้วยธนาคารเนาะถ้าเป็น True Money Wallet ก็จะสร้างซองแล้วเราก็มากดใส่ในนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นแบบธนาคารให้เราโอนเงินมาที่บัญชีไทยพาณิชย์นะครับนายศศิวัฒน์เพชรอินทร์นะครับสำหรับธนาคารกรุงเทพหรือว่าถ้าคนไหนประสบปัญหากับสแกนสลิปไม่ติดให้ทักมาที่เพจ Fz Shop นะครับทักมาได้เลยนะครับมีพนักงานคอยบริการอย่างดีเลยครับ ครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเราจะมาลองซื้อกันเลยดีกว่านะครับ กดโอนเงินรับโอนเงินนะครับแล้วกดส่งส่งซอง True Money เราสร้างเงินส่งเงินให้คนเดียวนะครับจำนวนที่เราจะต้องการใส่ซองสมมติผมต้องการจะซื้อสัก ยี่สิบละกันนะครับผมก็กดยืนยันแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ซองนี้มาเสร็จปุ๊บเราเข้าไปที่เว็บ Fz Shop ของเราตะกี้นี้กดหน้าเติมเงินกดอั่งเปาแล้วก็กดใส่ลิงก์ตรงนี้นะครับกดเติมเงิน เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เห็นไหมครับยอดเงินเพิ่มมา ยี่สิบ บาทแล้ว ทีนี้เราก็ไปที่สินค้าทั้งหมด เราอยากซื้ออะไร สมมุติวันนี้ผมอยากซื้อตัวละครใน Toilet Tower Defense ผมก็กดซื้อไป เนี่ยผมมีตัวละคร มีตัวละครให้เลือกถึงตั้ง หนึ่งร้อยห้า ตัวละครนะครับ สมมติว่าเราอยากได้ตัวละครไหนดีนะครับ เราเลือกได้เลยว่าเราอยากได้ตัวละครอะไร สมมุติเนี่ยวันนี้เนี่ยผมอยากได้เป็นตัว เราเลือกไม่ถูกเลยครับ มีหลายตัวละครมากเลย สมมติวันนี้ผมอยากได้เป็น Red Laser Camera Man นะครับ เราก็กดกรอก username ของเรานะครับ แต่เราก็กรอก Facebook ของเรานะครับ เพื่อเผื่อเวลามีปัญหาเนี่ยทางร้านจะได้ติดต่อกลับมาหาได้ username ให้เรากรอกตรงที่เป็น แอดนะครับ ตรงเป็นชื่อจริงของเรานะ ไม่งั้นมันจะมีปัญหานะครับ หนึ่งนะครับ ผมกรอกก่อน เรียบร้อยครับ พอกรอกเสร็จปุ๊บกดซื้อสินค้าได้เลยครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงรายการคำสั่งซื้อเนาะ ถ้าสมมติว่าออเดอร์ของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงคำว่า progression จะเปลี่ยนเป็น complete นะครับ โอเคครับ วันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ใช้งานไม่ได้หรือเกิดปัญหาอะไร คอมเมนต์ไว้ ติดต่อเพจ Fz Shop ได้ พร้อมให้บริการคุณอย่างเต็มที่ ร้านของเรามีบริการเต็มที่ครับ